อย่าเพิ่ง
สวัสดีครับวันนี้นะครับช่วงบ่ายของวันอาทิตย์พักผ่อนเราก็สั่งนะครับลูกชายเป็นคนสั่งหมูมาให้เรียกว่าหมูหันนะครับ ตัวนี้ 4.5 กิโลแล้วก็นี่ ส้มตำแซ่บๆครับมามีน้ำจิ้มหมูหันสูตรฮ่องกงนะมีน้ำจิ้มทั้งหมด
สามอย่าง
3 อย่างนะครับก็มี
จิ้มอะไรบ้างซีฟู้ด
ซีฟู้ด
แจ่ว
แจ่วแล้วก็
แล้วก็จิ้มหวาน
น้ำจิ้มหวานครับ
ดูครับ
เดี๋ยวจะ
ชิ้นแรก
ชิ้นแรกครับอุ่นๆเลยนะครับมาถึงอุ่นๆร้อนๆเลยนี่
ฉีกหนังกินก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอก
นั่นแหละโอ้
นี่เลย
เนื้อแน่นเลยนะพ่อเนาะ กรรไกรนะมีกรรไกร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่มันต้องมือ
จิ้มน้ำจิ้มสูตรแรกก่อน
สูตรแรกก่อนสูตรแจ่วนี่แหละ
โอ้เสียงฟังเสียงหน่อย กรอบเลยอ่ะเพลง เดี๋ยวเพิ่งเคี้ยวหมดก่อน รสชาติแจ่วเป็นไงครับ
พอดี ไม่ถือว่าเปรี้ยวเยอะมันก็เป็นสูตรที่พ่อชอบ
น้ำจิ้มต่อไป มาดูกัน เจียวให้หมดก่อน มีน้ำจิ้มอะไรครับ ซีฟู้ดเดี๋ยวตัดด้วยส้มตำอีกทีหนึ่ง ซีฟู้ดดีอ่ะ
ซีฟู้ดนี่ถึงอ่ะเขาพูดถึง
กินซีฟู้ดให้หมดก่อน
มัน อร่อยคนละแบบเลยนะลูก
เหรอ แจ่วก็เหมือนอีสานใช่ไหมมันจะ feel
อันนี้หวานไหม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มหวานจิ้มไม่ต้องเยอะลองจิ้มดู
เค็มๆหวานๆนะ
ใช่ลองดูสิ
ถ้า
อันนี้คืออาจจะแบบว่าไปตัดกันอีกทีนึงเขาให้มาน้ำจิ้มมา3สูตรเลยนะแล้วอย่างละ2ชุดด้วยนะครับ ไม่ใช่ชุดเดียวนะ
แต่ว่า เนื้อเนี่ย
ดีไหมพ่อ
แน่น เนื้อแน่นเลย
นี่ดูสูตรจิ้มหวานไม่ต้องจิ้มเยอะ
นะ ลองดูจิ้มหวาน
อันนี้น่าจะตัดเลี่ยน เป็นไงหวานก็ไม่แย่
มันก็อร่อยคนละอย่าง
เหรอ
ถ้าถาม พ่อกลับชอบอันนี้เลย
หวาน ยังไม่เคยชิมเลยจิ้มหวานน่าจะอร่อย เปิดไฟเลย
อ่ะเดี๋ยวลองให้ลุง ลุงชิมเสร็จแล้วลูกเขาจะชิมกันต่อโอเคก่อน หลังจากที่มันก็อย่างเงี้ยนะมันอาจจะมีมันหน่อยๆแล้วก็มานี่ปั๊บตัดด้วยตัวนี้
อันนี้ส้มตำอันนี้ซื้อมาเอง
นะครับ อันนี้ซื้อมาอันก็ซื้อมาทั้งหมดแหละ
ส้มตำปูปลาร้า
ตำปูปลาร้า
ตัดเลี่ยน
ส้มตำถึงเลย
เอาหมูอีกทีเล็กๆชิ้นหนึ่งอ่ะเอาดึงแค่หนังดีกว่าบางคนเขาชอบกินแต่หนังอ่ะดึงแค่หนังไปแล้วเคี้ยวไปดูหน่อย
กินคู่กับส้มตำ
ใช่กินคู่ส้มตำหน่อยโอเค ดูดิกรอบไหมอ่ะอยากจิ้มหวานหน่อยไหมตัด
ไม่
อย่างนี้เลยเหรอ
ถ้าอันนี้เข้ากันแน่
เอาเลยวางบนเลยวางบนส้อมเลย
นี่แหละ นี่พูดออกมา
โอเคดูสิต้มหมูกรอบหมูหันกินกับอะไรก็อร่อย
นะครับ
เต็มคำ
กรอบ
กรอบเนาะกรอบจริงเนาะ ดูเสียง
กรอบกรอบเลย
โอเค confirm ไหมครับลุงโต้งอร่อยไหม
โอเคอร่อยมาก เดี๋ยวพ่อไปตัดต่อเอา
นี่ยกเอียงเลยพ่อนี่ หมูหันนะครับ
เดี๋ยวพ่อไปตัดต่อเอา
มา ตรงไหนไม่ดีพ่อพ่อไปเนี่ย
ใส่
นี่ครับเรา
มาครับคราวนี้จะหลังจากที่รีวิวให้ดูแล้วจะกินยาวๆเลยที่แรกจะรีวิวลูกชายเลยมาคราวนี้ใส่แบบ สุดยอดเลย
นี่ครับหนังกรอบๆฟังเสียงดูครับ
มาลูกสาว
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
ตอนนี้ลุงกระทิบมาแล้วเนี่ย
อยากลองกินหนังอ่ะ
ลูกพ่ออันนี้ฮะ
ลองค่ะ ไม่ร้อนๆเลย
รีวิวนี้สามคนครับ ลูกชายลูกสาวลุง
น้ำจิ้มไหน
หวานดี
จะถามพ่อพ่อเลือกกันหวานนะลูก แล้วก็ ไอ้นี่ ส้มตำธรรมดาเนี่ยนะนี่
อือหือ
กรอบนะ
อืม กรอบแต่ไม่แข็ง
เราลองเอาหวานมา
กรอบแต่ไม่แข็งเนาะ
เราลองเอาหวานมาผสมกันนี่ทั้งหน่อยไหม
ไม่เอา พ่อก็จิ้มสองอย่าง
ใช่
กรอบแต่ไม่แข็ง
มันกรอบแต่มันแบบไม่ได้แข็งนะมันเคี้ยวได้อร่อย ดู ถึงว่าพวกยูทูบเบอร์เขา ราดน้ำจิ้มหวานๆเยอะ
นี่ครับ
อืมไม่แข็งจริงนะ
ดู นะ
มันกัดแล้วแตกอะ
อืม
เสิร์ฟพร้อมกับนี่ครับตัวแก้เลี่ยนครับ
ส้มตำ
ตำปูปลาร้าแซ่บๆครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง
อือหือ
ไม่ไหวหมูจอ บอกได้คำเดียวว่าเพลิดเพลินวันนี้ 4.5 กิโลกรัมครับตัวนี้ น้ำหนักก่อนหั่นนะครับ อร่อยอ่ะทำเล่นไปไม่ได้แกล้งถ่ายด้วยนะ
ครับ
อิ่มแล้วเหรอ ไปไหน
เนี่ยครับนี่แล้วลุงอ่านให้ดูนี่ปึ๊บ
ส้มตำปลาหมูกรอบ
ส้มตำหมูกรอบ ครับนี่
เนี่ยพ่อ ยำ เพลงเห็นหน้ากล้องไง ซีฟู้ดก็ดี ผมตักชิ้นนี้ด้วยเลยกำลังกรอบ
อือหือ
กรอบจริง เห็นปลาเยอะแล้ว
อืม
เราไม่กินข้าวเลย อร่อยใช่ไหม
ต้มยำอร่อยนะ
ส้มตำอร่อยอ่ะ
เอาเลี่ยนไป น้ำจิ้มหวานไม่ได้เลี่ยนนะครับ
อืม
อ้าวถูก
งง
กลมกล่อมดีนะน้ำจิ้มหวานอะ
เราส้มตำจากลูกสาวอ่ะ
น้ำจิ้มหวานคู่อะไรก็อร่อยนะ
เราใช้มือแล้วมั้งส้มตำเนี่ย
ไม่เอาเละเกิน ขอคำ
ต้มยำอร่อยนะ ว่าเป็นเล่น
หลายคำนึง
เราไม่กินข้าวเลย อร่อยใช่ไหม
ต้มยำอร่อยนะ
ส้มตำอร่อยอ่ะ
เอาเลี่ยนไป น้ำจิ้มหวานไม่ได้เลี่ยนนะครับ
อืม
อ้าวถูก
งง
กลมกล่อมดีนะน้ำจิ้มหวานอะ
เราส้มตำจากลูกสาวอ่ะ
น้ำจิ้มหวานคู่อะไรก็อร่อยนะ
เราใช้มือแล้วมั้งส้มตำเนี่ย
ไม่เอาเละเกิน ขอคำ
ต้มยำอร่อยนะ ว่าเป็นเล่น
โอ้สามคนพ่อลูก กินกันสุดยอดเลย
นี่บอกว่าตัวหนึ่งเลยเหรอ
หนูเอาออกให้พ่อก่อน
ตัวไม่ได้ใหญ่
ค่ะ
นะ
ตรงนี้มันแข็งไหมป้าแบน ตรงนี้น่าจะแข็งเกินมาให้แบบ
ตัวใหม่
นี่ครับนี่มา ลุงอีกคำนี้
กินเปล่าๆก็
ไม่มีอะไรแข็งเลยมันกรอบ อุ้ยผ่านแล้วของจริงนะพี่
อ่ะ
ก็อร่อยเลย
อ่ะ
เอาเลย
เออกรอบแต่ไม่แข็ง อืม
ไม่ได้สถานฟันอะ
อืม ไม่ได้ชูฟันอ่ะ มีแต่ความกรอบ
สามคนพ่อลูกจะตัดตัวหนึ่ง คุณแม่ไปทำงานอดครับเหลือมากินทีหลัง เดี๋ยวเหลือส่วนหัวไว้ให้คุณแม่ แม่ทำไม
กินไปทีละหนึ่งตรงนั้น
นานๆกินทีอ่ะอร่อยจริงนะ
เดี๋ยว
ให้มันสมกับที่รอเลย
ลุงจะลอง จิ้มไอ้ตัวแจ่วกับ ตัวแจ่วกับของหวานนะไอ้รสชาติหวาน ว่ามันจะตัดกันขนาดไหนนะครับ มันก็
น่าจะหวานอมเผ็ดนะ
ใช่ มันก็อีกรสชาติหนึ่งก็คือ เผ็ดตัดหวานหรือว่าหวานตัดเผ็ดนี่แหละกลมกล่อมดี
จิ้มดี
โดนของมัน
จ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บเราเพิ่งอยู่
ขออภัยด้วยนะครับถ้ากินไม่สุภาพแต่ไม่ใช่ครับหนังหมูมันกรอบ เราไม่ได้เคี้ยวดังนะครับแต่หนังหมูมันกรอบ ส่วนนี้อาจจะไม่กรอบอาจจะนิ่มไป
เพราะว่า
ส่วนขา
นี่อร่อยว่ะ แจ่วกับไอ้เนี่ย
อุ้ย
น่าจะเนื้อแน่นอ่ะ
ลองดู
เนื้อแน่นมากเชกล้องเชกล้อง
นี่ครับมันไม่ได้มีแค่หนังนะครับ เนื้อส่วนขาหลัง
หาง
ยัง
เอา
เออ
หาง
หาง หางหมู
มันหลุดจากหางหมู มันคือห่อคืออะไร
ไปด้วยกันเลย
เนื้อแน่นไหม
เคี้ยวไม่ปวดกราม
อืม
เคี้ยวทะลุเคี้ยวทะลุมาเลย บอกเลยว่า EP นี้ฟิน ว้า
มันตัดได้เลยปะ อ๋อกระดูกอันนี้อยู่
โอ้โหแค่แต่ตัดก็ดังก๊อบ อืม
เนื้อเน้นๆ
ให้โชว์ดูนะ พ่อได้
นี่ลูกสาวแหละ
แต่ใครว่าหมูหันสั่งมาส่งบ้านไม่กรอบนี่พ่อเอากล้องมาใกล้เดี๋ยวเอาหนังให้กินดูหนังกรอบเป็นยังไง
วันนี้ นะ
นี่ครับ
นี่ครับ
สั่งมาปุ๊บถึงบ้านกินเลยนี่
เนี่ยดูครับนี่หนังมันนะ
เห็บเราดูป้อน มัน
ปั๊บ
เอาไปใกล้บ้านเอ้ยแน่น
มาใกล้ มาฟังเสียงครับ ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรนะครับ
กรอบมาก
ทำ นากวนด้วย
อยากกินใช่ปะล่ะ
เอา
โห
ลูกสาว
ใครว่าไม่กรอบครับ
เนื้อแน่นๆนะคะ
ค่ะนี่ EP นี้3คนนะครับเป็น EP แรกเลยนะที่ลุงออกเป็น
เนื้ออร่อยเนาะ
EP กินล้วนๆนะครับก็คือ
มันเริ่มมาก
นั่งคุยกับลูกที่แรกว่าช่วงบ่ายจะไปหาทำบุญไหว้พระกัน ครับ โอ้โห
พอดีไปเจอมาใน
ขับออกไปครับ ว่าจะไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรลูกชายเขา
นึกได้
บอกว่าพ่อ นี่ดูครับส้มตำถ้าไม่กินหมูหันเนี่ยไอคนนี้ไม่ค่อยกินส้มตำหรอก ทำไมวันนี้มันพากันขยันกินส้มตำกันแท้
ต่อโอเค
ต่อ
เดี๋ยวขอ อนุญาตนั่งกินกันต่อนะครับ
ครับ โอ้โหนี่ไงตอนตักเนี่ย
ให้ดูตอนตัก
นี่ครับนี่
นี่
เดี๋ยวดูครับโอ้โห
แผ่นใหญ่เลยนะขออนุญาตนะครับ
ดู
โอ้โหอ่ะ
หนูไม่ได้ตัดตรงกลาง
ใช่
โอ้หนูเล่นแผ่นใหญ่เลย
กินไม่หมดหรอกมาตัดแบ่ง พูดตรงนะครับมันไม่ได้มีแค่หนังนะ
ดู โอ้โหไม่ได้หากระดูกไม่เห็นนะครับ
ดูเนื้อ ไอ้นี่หมูฮ่องกงไม่มีกระดูก
อ๋อ ดูครับนี่
ขอกัดเลยคำหนึ่ง
ดู
ให้ดู ขอจิ้มหวานแล้ว
จิ้มหวานอร่อยผสมกับแจ่วดิ
ให้ลองดูก่อน
เนี่ยมา ฟังเสียง ขนาดพอกินอิ่ม
ดูหนาขนาดนี้เลยกัดง่ายมากเลย
อืม
พออิ่มเลยยังได้ยินเสียงยังแต่หิว ขนาดอิ่มเรายังแต่หิวนะครับนี่นะ
หนูกินชิ้นนี้ กินนี้เชื่อพี่
เอาละ สุดอ่ะเดี๋ยวให้ลูกสาวชิมต่อนะครับแล้วก็จะได้ปิด EP นี่จิ้มย่างลูกสาว
ยีราฟนะ ข้างล่างมันโคตรดี
กลายเป็นน้ำจิ้มหวานนะ
ขอ
มันก็อาจจะแล้วแต่ละคนนะครับแต่สามคนเราเนี่ย บอกได้เลยว่าน้ำจิ้มหวานโอเคเลย
เงยหน้า โคตรนุ่มอ่ะเหนียวแค่ตอนแรก
อืม อืม เนื้อนุ่มมาก
เนี่ยครับ
หนานุ่ม
เอาละครับสำหรับ EP เนี่ยครับลุงโต้งนะครับเที่ยวนี้ไม่ได้พาทัวร์พากินอย่างเดียวครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยครับบ๊ายบายสวัสดีครับไว้พบกันใหม่
เดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวมาดูว่าคราวหน้ากินอะไร
ลูกๆจะพากินอะไรก็แล้วกันโอเคครับสวัสดีครับ